สวัสดีครับ นี้ชื่ออะไรกันนะครับ
ชื่อแพนค่ะ
ชื่อบัดดี้ค่ะ
สนุกค่ะ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
แป้ง
เขมมี่ค่ะ เมจิค่ะ
มาจากวิโนน่านะครับ มีคำถามมาสอบถามแล้วก็มีของรางวัลมาให้ด้วย ก่อนจะเริ่มเกมอยากจะถามน้องก่อนว่ารู้จักคำว่าโพรไบโอติกกันไหม
รู้จักค่ะ
อยากจะถามว่าทราบไหมครับว่าจุลินทรีย์ที่มนุษย์ต้องการในแต่ละวันต้องการกี่ตัวครับ ระหว่าง 1 1,000 ล้านตัว 2 2 ตัวก็พอแล้ว 3 5,422,299 ล้านครับ
1,000 ล้านตัวหรือเปล่า
หนึ่ง
น่าจะข้อหนึ่ง
หนึ่ง
1,000 ล้านตัวเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับ ต่อไปข้อที่ 2 จุลินทรีย์ที่ดีเป็นแบบไหน ระหว่าง 1 จุลินทรีย์มีชีวิต 2 จุลินทรีย์ไม่มีชีวิต แล้วก็ 3 จะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้
เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิต ข้อหนึ่งหรือเปล่า
ข้อหนึ่ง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 
เป็นคำตอบที่ เดี๋ยวมาต่อนะครับ ถูกต้องแล้วครับ ก็ถ้าตอบถูกนะครับ รับไปเลยสบู่วิโนน่านะครับ และหลังจากการออกไปสัมภาษณ์พบว่าคนในงานนั้นรู้จักโพรไบโอติก แล้วคุณล่ะ รู้จักโพรไบโอติกดีแค่ไหน